ไม่ใช่แค่ไดโนเสาร์เท่านั้นที่ดูน่ากลัว สัตว์เลื้อยคลานยุคปัจจุบันอย่างจระเข้และจระเข้ไคแมน ก็ทำให้หลายคนขนหัวลุกได้เช่นกัน แต่คุณรู้หรือไม่ว่า มีจระเข้และจระเข้ไคแมนหลากหลายสปีชีส์ที่มีลักษณะแตกต่างกันไป บางสปีชีส์ดูน่ารักไม่น่ากลัว บางสปีชีส์ก็ดุดันจนน่าขนลุก วันนี้เราจะไปรู้จักกับ 10 อันดับสปีชีส์จระเข้และจระเข้ไคแมน ที่แปลกแหวกแนวและน่าทึ่งที่สุด ที่หลายคนอาจไม่เคยรู้มาก่อน ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันได้เลย อันดับ 10 จระเข้คิวบา หากพูดถึงจระเข้ตัวดุ หลายคนคงนึกถึงจระเข้น้ำเค็ม หรือจระเข้น้ำไนล์ แต่จริงๆ แล้วจระเข้ที่ดุร้ายที่สุดคือจระเข้คิวบา ที่มีถิ่นกำเนิดอยู่ในคิวบาและเกาะอิสลาเดลาฮูเวนทุสเท่านั้น ขนาดตัวของมันอาจจะสู้จระเข้ยักษ์ไม่ได้ เพราะยาวแค่3 เมตร แต่พวกมันชดเชยด้วยความดุดันว่องไวและเฉลียวฉลาด จระเข้คิวบาไม่ได้ล่าเพียงลำพังเหมือนจระเข้ทั่วไป แต่จะรวมตัวเป็นทีมเพื่อไล่ล่าเหยื่อขนาดใหญ่ ล้อมเหยื่อจนหนีไม่รอด ก่อนจะเข้าจู่โจมพร้อมกัน ล่าได้อย่างมีประสิทธิภาพสูง ไม่มีรายงานว่าจระเข้สปีชีส์อื่นมีพฤติกรรมอันชาญฉลาดเช่นนี้ นอกจากนี้จระเข้คิวบายังใช้ชีวิตบนบกได้นานกว่าจระเข้ชนิดอื่นๆ อีกด้วย แต่น่าเสียดายที่พวกมันกำลังเผชิญกับภาวะใกล้สูญพันธุ์อย่างหนัก อันดับ 9 จระเข้แคระแอฟริกัน อย่างที่ชื่อบอกนี่คือจระเข้ที่มีขนาดเล็กที่สุดในโลก โดยโตเต็มวัยแล้วจะยาวแค่ 1.5 เมตรเท่านั้น อาศัยอยู่ตามแม่น้ำและป่าชายเลนในแอฟริกาตะวันตกและตอนกลาง เป็นสัตว์ที่ขี้อายไม่ค่อยโผล่หน้าให้เห็น มักหลบซ่อนอยู่ในรูริมตลิ่งแม่น้ำและออกหากินเวลากลางคืน กินแมลง กินกบ กินปลาและซากสัตว์เป็นอาหาร ด้วยขนาดตัวที่เล็กทำให้มีศัตรูจำนวนมาก จระเข้แคระจึงมีเกล็ดแข็งแรงเป็นพิเศษ ปกคลุมทั้งหลังท้องและลำคอ ช่วยป้องกันการถูกล่า แม้การสูญเสียถิ่นที่อยู่และการล่าเพื่อเนื้อจะทำให้ประชากรลดลง แต่โชคดีที่จระเข้แคระยังไม่อยู่ในภาวะเสี่ยงสูญพันธุ์มากเท่าจระเข้ชนิดอื่น อันดับ 8 จระเข้จมูกเรียวแอฟริกา มันเป็นเพื่อนร่วมถิ่นของจระเข้แคระในป่าฝนเขตร้อนแอฟริกา แต่ขนาดตัวใหญ่กว่ามาก ยาวถึง 4 เมตร แต่ด้วยลักษณะจมูกที่เรียวยาวทำให้เหมาะกับการกินปลาเป็นอาหารหลัก ส่วนเสียงร้องดังสนั่นเหมือนกับเสียงไอเสียรถบรรทุกระเบิด ชนเผ่าพื้นเมืองบางเผ่า เชื่อว่าจระเข้จมูกเรียวดุร้ายมาก แต่แท้จริงแล้ว นักวิทยาศาสตร์บอกว่ามันจะไม่รุกรานมนุษย์ เว้นแต่จะต้องป้องกันตัวหรือปกป้องรัง น่าเศร้าที่จระเข้จมูกเรียวกำลังเสี่ยงต่อการสูญพันธุ์ เนื่องจากการสูญเสียถิ่นที่อยู่ และการล่าเพื่อเนื้อเช่นกัน อันดับ 7 ตะโขง ตะโขงพบได้ในแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ โดยเฉพาะมาเลเซียและบอร์เนียว ลักษณะคล้ายกับตะโขงอินเดีย แต่มีขากรรไกรที่กว้างกว่าทำให้ตัวโต สามารถล่าสัตว์ขนาดใหญ่อย่างลิง หมูป่าและกวางเป็นอาหารได้ ขณะที่ตะโขงกินแต่ปลา และแม้ตะโขงจะถูกมองข้ามอยู่เสมอ แต่จริงๆ แล้วมันเป็นหนึ่งในสัตว์เลื้อยคลานที่มีขนาดใหญ่ที่สุด ยาวได้ถึง 6-7 เมตรเลยทีเดียว โชคดีที่พวกมันไม่ค่อยโจมตีมนุษย์ เว้นแต่รู้สึกถูกรุกราน แต่กระนั้นจำนวนประชากรก็เริ่มน้อยลงและถูกคุกคาม เนื่องจากการถูกฆ่าด้วยความกลัวและความไม่รู้ อันดับ 6 จระเข้ไคแมน ยาการี จระเข้ไคแมน ยาการีอาศัยอยู่ตามที่ราบลุ่มน้ำท่วมถึง ในบราซิล โบลิเวีย และอาร์เจนตินา เป็นจระเข้ไคแมนที่มีประชากรชุกชุมมากที่สุดในโลก โดยมีมากถึง 100,000 ถึง 200,000 ตัว เนื่องจากมีขนาดค่อนข้างเล็ก ยาวแค่ 2-2.5 เมตร และไม่ดุร้ายกับมนุษย์ อาหารหลักคือปลากระโห้ ชาวบ้านที่นั่นจึงขนานนามมันว่าจระเข้ไคแมนปิรันย่า อีกทั้งยังกินนกน้ำสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม และซากสัตว์ต่างๆ จระเข้ไคแมนชนิดนี้ โชคร้ายกว่าจระเข้ใหญ่อย่างจระเข้แม่น้ำไนล์เพราะตกเป็นเหยื่อของสัตว์นักล่าอย่างจากัวและอนาคอนดาได้ แม้แต่จระเข้ไคแมนดำที่ใหญ่กว่า ก็อาจโดนมันเล่นงานเป็นมื้อค่ำได้เช่นกัน อันดับ 5 จระเข้ไคแมนแว่น จระเข้ไคแมนแว่น เป็นจระเข้ไคแมนที่อาศัยอยู่ในซีกโลกเหนือได้ไกลที่สุด บางตัวอาศัยในเม็กซิโกเหนือถึงรัฐเชียปัสและโออาซากา และยังมีประชากรหนาแน่นที่สุดในโลก โดยมีมากกว่า 1 ล้านตัว จระเข้ไคแมนแว่นมีความสามารถพิเศษในการเปลี่ยนสีผิวหนังและลวดลายบนตัว เพื่อกลมกลืนกับสภาพแวดล้อม แม้จะเปลี่ยนได้ช้ากว่ากิ้งก่าก็ตาม ส่วนที่มาของชื่อจระเข้ไคแมนแว่นนั้น มาจากลักษณะของกระดูก ระหว่างดวงตาที่นูนออกมาดูเหมือนมันใส่แว่นอยู่ ขนาดตัวยาวได้ถึง 3 เมตร แต่โดยมากมักจะเล็กกว่านั้น โดยเฉพาะตัวที่อยู่ในเม็กซิโก จะตัวเล็กกว่าในอเมริกาใต้ อันดับ 4 จระเข้ไคแมนแคระ แม้จะมีชื่อคล้ายกัน แต่จริงๆ แล้วจระเข้ไคแมนแคระไม่ได้เป็นญาติกับจระเข้แคระแอฟริกาเลย โดยมีอยู่2สปีชีส์คือไคแมนแคระกูวีเยและไคแมนแคระชไนเดอร์ ทั้งคู่มีขนาดตัวเล็กใกล้เคียงกัน คือไม่เกิน 2 เมตร อาศัยอยู่ตามลุ่มแม่น้ำแอมะซอนในอเมริกาใต้ จระเข้ไคแมนแคระเป็นจระเข้ไคแมนที่ใช้สองขาหน้าเป็นหลัก โดยจะชูคอและหัวให้สูงเหนือพื้น ไม่ลากท้องไปกับพื้นเหมือนจระเข้ชนิดอื่นๆ ด้วยสีสันสดใส ดวงตาโต จมูกปลายงุ้มงาม บวกกับขนาดตัวที่กระทัดรัด ทำให้ตอนหลังจระเข้ไคแมนแคระกลายเป็นสัตว์เลี้ยงแปลกที่ได้รับความนิยมพอสมควร แต่ไม่ว่าจะน่ารักแค่ไหน พวกมันก็ยังมีฟันแหลมคม และกรามแข็งแรงพอที่จะทำให้คนเจ็บตัวได้ หากไม่ระวังให้ดี บาดแผลเพียงเล็กน้อย ก็อาจลุกลามเป็นแผลใหญ่และติดเชื้อได้ง่าย อันดับ 3 แอลลิเกเตอร์จีน แอลลิเกเตอร์หรือจระเข้ตีนเป็ดขนาดเล็กนี้ เชื่อกันว่าเป็นต้นแบบของมังกรในตำนานจีน เพราะมีหน้าตาคล้ายมังกรจีนโบราณ ซึ่งเป็นสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำมีขาสั้นไม่มีปีก แอลลิเกเตอร์จีนเป็นจระเข้ไคแมนอีกสปีชีส์หนึ่ง นอกเหนือจากจระเข้ไคแมนอเมริกัน แต่ต่างกันราวฟ้ากับเหว เพราะจระเข้ไคแมนอเมริกันตัวใหญ่ถึง 5 เมตร ดุร้ายจนสามารถกินคนได้ทั้งตัว ในขณะที่แอลลิเกเตอร์จีนตัวแค่ 1.5 เมตร เป็นสัตว์ขี้อาย กินหอยเป็นอาหารหลัก บางครั้งก็กินปลาหรือสัตว์เล็กๆ และไม่เป็นอันตรายต่อมนุษย์เลย เว้นแต่จะถูกยั่วยุ น่าเศร้าที่แอลลิเกเตอร์จีน เป็นหนึ่งในสัตว์เลื้อยคลานที่ใกล้สูญพันธุ์มากที่สุดในโลก ปัจจุบันเหลืออยู่ในป่าแค่ 200 ตัวเท่านั้น ส่วนใหญ่อยู่ในแม่น้ำแยงซี แต่โชคดีที่พวกมันสามารถเพาะพันธุ์ในสถานที่เลี้ยงได้ดี อย่างไรก็ตาม การสูญเสียถิ่นที่อยู่และมลพิษ อาจทำให้แอลลิเกเตอร์จีนสูญพันธุ์ไปจากธรรมชาติในอีกไม่กี่ปีข้างหน้านี้ อันดับ 2 จระเข้น้ำจืดออสเตรเลีย จระเข้น้ำจืดออสเตรเลีย หรือที่รู้จักในชื่อจระเข้จอห์นสโตน เป็นจระเข้ที่มีลักษณะคล้ายตะโขงอินเดีย คือจมูกเรียวยาวเหมาะกับการจับปลา แม้จะมีรายงานว่ากัดคนเป็นครั้งคราว แต่ส่วนใหญ่มักเกิดจากการป้องกันรังหรืออาณาเขต หรือไม่ก็ถูกยั่วยุก่อน ปกติแล้วจระเข้น้ำจืดเป็นสัตว์ที่เรียบร้อย ไม่ค่อยทำอันตรายใคร ชาวออสซี่มักเรียกมันว่าเฟรชชี่ และมักไปว่ายน้ำเล่นในบริเวณที่รู้ว่ามีจระเข้น้ำจืดอาศัยอยู่อย่างไม่ยี่หระ จระเข้น้ำจืดมีความสามารถพิเศษในการวิ่งจ้ำอ้าวบนบก ได้เหมือนสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม โดยมักจะทำเวลารู้สึกถูกคุกคาม เพื่อหนีกลับเข้าน้ำอย่างรวดเร็ว ด้วยความเร็วสูงสุดถึง 18 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งเทียบได้กับความเร็วของคนวิ่ง แต่จระเข้น้ำจืดมีขาที่สั้นกว่ามาก ถือเป็นความสามารถที่น่าทึ่งมากทีเดียว จระเข้น้ำจืดตัวโตอาจยาวได้ถึง 3-4 เมตร แต่มักจะเล็กกว่านั้น ปัจจุบันยังไม่ถือว่าใกล้สูญพันธุ์ แต่ก็มีภัยคุกคามจากคางคกออสเตรเลียที่มีพิษร้ายแรง เมื่อจระเข้น้ำจืดกินเข้าไปก็มักจะตายในที่สุด เนื่องจากไม่มีภูมิต้านทานพิษของคางคกชนิดนี้ อันดับ1ตะโขงอินเดีย ปิดท้ายด้วยจระเข้ที่มีหน้าตาประหลาดที่สุด ตะโขงมีจมูกเรียวยาวเป็นพิเศษเหมาะกับการดำน้ำจับปลา ฟันซี่เล็กยาวแหลมคม เรียงเบียดกันแน่นขนาด นับเป็นสัตว์เลื้อยคลานที่เก่งและชอบการว่ายน้ำที่สุด ใช้ชีวิตอยู่ในน้ำเกือบตลอดเวลา ขึ้นบกเพียงเพื่ออาบแดดหรือวางไข่ มีถิ่นกำเนิดในอินเดียและเนปาล ตะโขงตัวผู้มีลักษณะพิเศษ คือมีปุ่มนูนคล้ายหม้อที่ปลายจมูก ซึ่งพวกมันใช้ส่งเสียงเพื่อดึงดูดตัวเมีย และอาจใช้เป่าฟองน้ำในฤดูผสมพันธุ์ด้วย แม้จะหน้าตาแปลก แต่ตะโขงอินเดีย ก็เป็นหนึ่งในสัตว์เลื้อยคลานที่มีขนาดใหญ่ที่สุด ยาวได้ถึง 7 เมตรเลยทีเดียว แต่พวกมันไม่ค่อยเป็นอันตรายต่อมนุษย์ เพราะกินแต่ปลาเป็นหลัก อาจกัดเอาตัวรอดหากถูกรังแกเท่านั้น น่าเศร้าที่ปัจจุบันเหลือตะโขงอยู่ในป่าแค่ 1,500 ตัว และมีแนวโน้มลดลงเรื่อยๆ เนื่องจากการสูญเสียถิ่นที่อยู่ และการเน่าเสียของแหล่งน้ำจากมลพิษ นี่คือ10สปีชีส์จระเข้และจระเข้ไคแมนที่หลากหลายและน่าสนใจที่สุด แม้ภายนอกพวกมันจะดูคล้ายกัน แต่แท้จริงแล้วต่างก็มีลักษณะเฉพาะตัว มีวิธีการดำรงชีวิตแตกต่างกันไป บางสปีชีส์หน้าตาน่ารัก บางสปีชีส์ก็ดุดันจนน่าขนลุก แต่ที่น่าเป็นห่วงคือในจำนวนนี้ หลายสปีชีส์กำลังเผชิญกับความเสี่ยงที่จะสูญพันธุ์ ไม่ว่าจะเพราะการล่าของมนุษย์ การสูญเสียถิ่นที่อยู่ หรือปัญหามลพิษที่ไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ และถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ รบกวนกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ